สวัสดีครับ พี เอส ไฟฟ้า channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมแอร์นะครับ อาการก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ ถึงไม่เย็น เราตรวจเช็คดูรอบๆคอยล์ร้อนก่อนนะครับนะครับ ก็จะเห็นคราบน้ำมันนะครับ เอ่อ น่าจะรั่วนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด test ทำงานจริงดูอีกทีก่อนนะครับ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ Carrier แบบแขวนนะครับ สามหมื่น บี ที ยู พอเราเปิดแอร์ด้านในแล้วครับ แล้วก็มาวัดไฟด้านนอกที่คอยล์ร้อนนะครับ ตอนนี้ไฟมาจ่ายแล้วนะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่เราจะตั้งย่านไปที่แอมป์นะครับ เพื่อเราจะเช็คกระแสที่คอมแอร์นะครับ ว่ามันเกิดปัญหาอะไรไหม เนี่ยเราก็ใช้ไขควงจิ้มตรง magnetic นะครับ เพื่อจะบายพาสให้มันสั่งจ่ายไปที่คอมแอร์ ดูกระแสคอมแอร์ที่มันกินนะครับ เห็นไหมมันขึ้นไปถึง ห้าสิบ แล้วมันก็ดับไปอะ แสดงว่าคอมตัวนี้มันพยายามที่จะสตาร์ทนะครับ แต่มันสตาร์ทออกไม่ได้นะฮะ ที่มันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยหมายถึงว่าคอมครับมันมี overload อยู่ด้านในตัว พอมันพยายามจะสตาร์ทนะครับ พอแอมป์มันขึ้นไปสูงนะครับ ประมาณ ห้าสิบ แอมป์มันก็จะตัดนะครับ พอมันเย็น มันก็พยายามที่จะสตาร์ทอีกนะครับ อันนี้ก็คือเราจะเช็คแบบชัวร์เลยนะครับว่าคอมมันน็อกจริงๆแล้วนะครับ สาเหตุก็น่าจะเกิดจากการรั่วนะครับ พอมันรั่วปุ๊บนะครับ คอมมันทำงานแล้วมันก็ปั่นเอาน้ำมันคอมมาออกไปนะ จนไหลเยิ้มเต็มถาดเต็มแผงนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเช็คค่าขดลวดของคอมนะครับ หรือค่าโอห์มนะครับ พอเราถอดออกมาก็จะเห็นสายสีแดง สีขาว สีดำนะครับ ก็เป็นจุดต่อหัวหลักคอมนะครับ สัญลักษณ์นะครับ สีแดงก็คือ R นะครับ สีขาวก็คือ S นะครับ ส่วนสีดำก็คือ C นะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์หรือว่าคลิปแอมป์นะครับ ไปที่ย่านค่าโอห์มนะครับ เราจะวัดที่ขั้ว C กับ R ก่อนนะครับ ดำกับแดง ได้ หนึ่งจุดห้า โอห์มนะครับ แล้วก็ C กับ S นะครับ ดำกับขาวนะครับ ได้ สองจุดสี่ โอห์ม อีกขั้วหนึ่งนะครับ อีกขั้วหนึ่งก็คือขาวกับแดงนะครับ ก็คือ S กับ R นะครับ ได้ สามจุดแปด โอห์มนะครับ พอเราหลังจากที่เราวัดเสร็จนะครับ เราก็มาเช็คแต่ละขั้วครับ สามเส้นนะครับ ไปช็อตลงโครงของตัวคอมแอร์นะฮะ จิ้มตรงที่ไม่มีสีนะฮะ ตามหัวหลักคอมที่เป็น ท่อทองแดงก็ได้ หรือว่าเป็น หลักที่มันขันน็อตไว้ก็ได้ เนี่ยครับ มันถึงกันอยู่ขั้วหนึ่งนะครับ ก็คือสีดำครับ สีดำก็คือขั้ว C นะครับ นะครับ ค่ามันวิ่งขึ้นอยู่เห็นไหมครับ ลักษณะนี้ก็คือการช็อตลงโครงนะครับ หรือว่าลงกาวนะครับ มันจะมีเฟสหนึ่งนะครับ สีดำนะครับ ที่มันลงโครงอยู่ ถ้ามันไม่ลงโครงค่าจะต้องไม่วิ่งนะครับ เมื่อเราวัดเทียบทั้งสามเส้นแล้วกับโครงตัวคอมแอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดลรุ่นแอร์นะครับ คอมผมก็ได้สั่งมาแล้วนะครับ ก็อยู่ในช่วงประกันอยู่ก็ฟรีคอมไปตัวนี้นะฮะ ดูวัดค่าแรกนะครับ C กับ R นะครับ ได้ หนึ่งจุดห้า โอห์ม C กับ S นะครับ ได้ สองจุดสาม นะครับ S กับ R นะครับ ได้ สามจุดหก นะครับ แล้วก็วัดทั้งสามหัวหลักคอมครับ เทียบกับกราวนะครับ หรือเทียบกับโครง เห็นไหมครับ ค่ามันจะไม่ขึ้น เห็นไหมฮะ แสดงว่า ตัวนี้เป็นคอมตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเอาชุดนี้แหละ เปลี่ยนเข้าไป แล้วเราก็มาเริ่มถอดนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนทั้งแผงคอยล์ร้อน แล้วก็ ตัวคอมแอร์นะฮะ เห็นไหมครับ คราบน้ำมันเต็มไปหมดเลยครับ มันรั่วจุดด้านล่างพอดีครับ พอเวลา คอมมันทำงานนะครับ มันก็ปั่นออกจนหมดนะฮะ เราก็จะมาเริ่มถอดนะครับ เอ่อ ถ้าใครคิด จะถอดเองนะ ต้องระวังนะฮะ ในช่วงที่เราเป่าท่อทองแดงออกจาก แผงคอยล์ร้อนนะครับ ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย ช่วงดึงออกมันจะต้องมีไฟออกมาหน่อยนะ เพราะว่า น้ำมันคอมครับ มันยังค้างอยู่นะฮะ ในเนี้ย จุดที่เราถอดครั้งแรกอะครับ แล้วเราก็ไล่ถอด ใช้แก๊สเป่านะครับ แล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมานะฮะ ตอนนี้เราก็จะไล่รื้อนะครับ แล้วก็ถอดถาดถอดอะไรไปล้างคราบน้ำมันออกนะครับ ทำความสะอาด ทีนี้คอมก็สเปคเดียวกันหมดเลยนะ เราสั่งมาจากศูนย์แคเรียนะครับ แล้วก็จะมีแผงคอยล์ร้อนนะครับ แต่คอมชุดนี้อยู่ในช่วงประกันนะ เพราะรับประกันคอมสองปี ส่วนแผงคอยล์ร้อนนะครับ หมดประกันไปแล้วนะครับ มันเลยปีมาแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ใช้คอมฟรีไปนะครับ ส่วนแผงแล้วก็ซื้อเพิ่มต่างหาก หลังจากนั้นนะเราก็จะมาเริ่มประกอบกันนะครับ เนี่ยไล่เชื่อมไล่อะไร แล้วก็มาอัดในโตนะครับ อัดค่าก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ แล้วก็มาเช็คนะครับ เช็ครั่วนะฮะ จริงไฟล์เชื่อมไฟล์อะไรแบบผมถ่ายไว้หมดนะ แต่พอดีมัน ไม่แน่ใจมันพอมาเข้าคอมปุ๊บมันหายหมดเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ก็แว็ก ระบบนะครับนะครับ ห้าร้อยกว่าไมครอนนะครับ ห้าร้อยสี่สิบหกไมครอนนะ น้ำยาก็เติมที่ หนึ่งพันห้าสิบ กรัมนะครับ เป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับ แล้วก็จะมาชั่งกิโลนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เติมไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ กรัมนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะฮะ ช่วงเติมนี้ดับเครื่องอยู่นะฮะ ไม่ ไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับ ก็ชาร์จน้ำยาเข้าได้เลยนะครับ ค่อยๆชาร์จเข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดรันเครื่องนะครับ แอมป์ตอนนี้กินอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ สิบจุดเจ็ด แอมป์ คอมก็สตาร์ทแล้วล่ะ ทำงานแล้วตอนนี้ น้ำยาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ พี เอส ไอ นะ เช็ค nameplate นะฮะ กระแสกินอยู่นะครับ กระแสอยู่ที่ สิบสอง แอมป์นะครับ คือเลนส์นะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ แต่สัก สิบ แอมป์เนี่ย ที่มัน สิบ แอมป์เนี่ย เพราะว่าแผงมันโล่งอะครับ แผงมันสะอาดนะฮะ มันก็เลย flow ดีด้านหลังนะครับ แอมป์มันก็จะต่ำลงนะ แต่ถ้าแผงตันนะครับ กระแสก็จะสูงขึ้นนะครับ ต้องระวังนะ ต้องทำความสะอาดล้างบ่อยๆนะ แค่นี้ก็สรุปนะครับ เกิดจากการรั่วนะครับ พอมันรั่วปุ๊บนะฮะ มันคอมมันปั่นน้ำมันคอมออกจนหมด จนคอมมันล็อกนะ น้ำมันไม่มีอยู่ในระบบคอมแล้ว นะครับ อาจจะเกิดฝุ่นผงไปอุดตันนะครับ ทำให้แผงมันระบายความร้อนไม่ดี เกิดความร้อนสะสมอาจจะรั่วได้นะครับ หรือรั่วจากตัวมันเองก็เป็นได้นะครับ แล้วก็หมั่นที่จะต้องล้างตามระยะเวลานะครับ สามเดือน หกเดือนนะฮะ แล้วแต่นะครับ ตรงไหนที่มีฝุ่นเยอะนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ป้องกันไว้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ